เปิดบัญชีธนาคารไทยต้องมีวีซ่าอะไรใช้เอกสารบ้างครับต้องมีวีซ่า non immigrant ทุกประเภท อย่างเช่น non O คู่สมรส non O เกษียณหรือ non ประเภทอื่นๆ แล้วก็เอกสารที่ยกตัวอย่างในนี้มาจากธนาคารสีเขียว ซึ่งมีคนสงสัยว่าสีเขียวนี่คือธนาคารอะไร ครับไม่อยากพูดชื่อเอาเป็นว่าธนาคารหนึ่งในธนาคารที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย ที่มีสีเขียวครับก็มีธนาคารเดียวนะ โอเค ทีนี้ไม่ใช่ไม่ใช่วีซ่าอย่างเดียวนะ มีอื่นๆด้วยที่จะบอกในนี้ แต่แนะนำเพื่อนๆก่อนนะครับ ถ้าต้องการข้อมูลขอวีซ่าเข้าไทย หรือเข้าไทยต่างๆ ดูที่เว็บของ gonoguide ตัวสีแดงตามหน้าจอ เข้ามาที่หน้าแรก ก็เลือกเข้าหมวดวีซ่าไทย ซึ่งมีหลากหลายมากมาย หรือคนที่รูปแบนขยายสีเหลืองคำที่เราสงสัยสั้นๆ อย่างเช่นอันนี้บัญชีธนาคารค้นไป ครับก็จะมีหัวข้อนี้เลย เปิดบัญชีธนาคารไทยต้องมีวีซ่าอะไร ซึ่งอันนี้สรุปไว้คร่าวๆแล้ว กดขยายปุ๊บ ครับ ก็มีพาสปอร์ต มีวีซ่า non immigrant อย่างเช่น non O เป็นต้น และก็อื่นๆอ่าอย่างเช่นหนังสือรับแจ้งที่พักอาศัย ซึ่งทำได้ที่ตมนะ ต้องเอาตมสามสิบไปทำด้วยนะ ถ้าไม่ได้ลงตมสามสิบตอนที่มาตอนเอ่อลงได้ตอนที่มาถึงไทย ถ้าไม่ได้ทำก็โดนตมปรับนะครับ ไปทำหนังสือตัวนี้โดยใช้ตมสามสิบอ่าแล้วก็หลักฐานอื่นๆ ที่เป็นหลักฐานที่อยู่ในประเทศไทยครับสัญญาเช่าหรือหลักฐานที่อยู่ทะเบียนบ้านบัตรประชาชนคนไทยที่พักด้วย แล้วก็ตมหกออนไลน์ทีแดก ครับแล้วก็ตมสามสิบด้วย เอาคร่าวๆคร่าวๆทีนี้ปั๊บมี อันนี้นะ ที่บอกว่าเอามาจากธนาคารนี้ สีเขียวนะ ซึ่ง เดี๋ยวนะ โอเค นี่นะเกษียณอายุข้างบนแล้วก็ตรงกลางมีครอบครัวเป็นคนไทยคือคู่สมรสนะครับ พาสปอร์ตนะ ทั้งคู่นะ โอเค แล้วก็ตรงกลางนะ นี่ไง ตราคน อยู่ชั่วคราว non immigrant visa ทั้งคู่เลยทั้งบนทั้งล่างนะ แล้วก็นี่ข้างบนเกษียณนะอ่าหลักฐานที่อยู่ในไทย เช่นสัญญาเช่าบ้านคอนโด หรือ ถ้า เอกสารรับรองที่อยู่ที่ออกโดยราชการครับก็หนังสือรับแจ้งที่พักอาศัยจากตมนั่นไงใช้ได้ หรืออื่นๆก็ดูในนี้อ่าส่วนคู่สมรส ก็เป็นทะเบียนสมรสไทย ก็ได้ หรือถ้าเป็นทะเบียนสมรสต่างชาติ แล้วก็มาคู่กับคอรยี่สิบสอง ครับก็คือคร่าวๆเท่านี้นะครับ ก็ดูจากในนี้เลยนะ เอกสารประกอบนะครับ Non O แล้วก็เอกสารประกอบ มีภาษาอังกฤษด้วยนะ กดขยายได้ให้ชาวต่างชาติดูได้ แล้วก็มีวิดีโอด้วยนะ เลือกคำว่าดูใน YouTube นะครับ แล้วก็กดเข้าไปแล้วก็คือเลือกที่มุมขวาบนคำว่าแทร็กเสียงเปลี่ยนเป็นเสียงภาษาอังกฤษได้นะ ก็คือให้ชาวต่างชาติดูได้นะครับ ดูใน YouTube แล้วก็ ทางขวาบนแทร็กเสียงนะ ภาษาอังกฤษ
Hello, God Visa.
โอเค ดูรายละเอียดได้ที่ใต้วิดีโอ